อันนี้จะเป็นเพศผู้ หกถึงสิบสอง เดือนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าตัวไหนจะเป็นตัวที่ครบเครื่องที่สุด แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศไปพร้อมกับเงินรางวัลนะคะ แล้วก็จะมีถ้วยรางวัลด้วย
ถ้าเขาประกาศ
ครับ ต่อไปเป็นการประกาศผลรุ่น หกถึงสิบสอง สิบสอง เดือนเพศผู้รวมสีนะครับ ชนะเลิศอันดับสามครับ ปลาคาร์ฟครับยกมือครับ
วันนี้ที่สามนะคะ
อันดับสองครับ น้องนำโชค
อ่านำโชคที่สองนะคะ
อันดับหนึ่งแมนนี่ครับ
แมนนี่ได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ
ครับ รุ่นต่อไปนะครับ เตรียมย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ อ่า เบอร์หนึ่งครับ ปาร์ตี้ครับ เบอร์สองเซนทัน เบอร์สามหงขาว เบอร์สี่เพชรทองคำ
ตอนนี้นะคะได้ลำดับที่หนึ่ง
เบอร์ห้าเดลล่า เบอร์หกซูเปอร์สตาร์ ขอให้ผูกให้ตรงหลักนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปแจกเสื้อนะครับ เดี๋ยวจะเรียกทีนะครับ
ตัวนี้นะครับจะเข้าไปชิงแกรนด์แชมป์อ่าตัวนี้นะเราให้สำคัญรองแชมป์เดี๋ยวจะเข้าไปชิงแกรนด์แชมป์นะครับเนี่ยตัวนี้ โอ้ตัวนี้นะครับ โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับโอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ